สวัสดีครับ สำหรับ ในวันนี้นะครับผม จะมาพูดในหัวข้อ 2 วิธีสร้างโอกาส จากวิกฤต โควิด-19 นะครับ วันนี้เนี่ย จะเป็นหัวข้อที่ ทันสมัยเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในเทรนด์เลยนะครับ วันนี้ หัวข้อวันนี้เนี่ย มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาส แล้วก็บางคนก็กำลังศึกษากำลังจดจ่อจ้องนะครับ ว่าอยากจะทำ ธุรกิจออนไลน์ อยากจะทำอาชีพออนไลน์นะครับ วันนี้ คุณณวันนี้เลยนะครับ คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็ต้องลงมือทำแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสและคุณสามารถที่จะสร้างโอกาสจากวิกฤตนี้ได้นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็เป็นเรียกว่า เป็นเทรนด์แล้วนะครับ ที่ทุกคนจะต้องทำบนออนไลน์ ซึ่งผมได้ พูดมาตลอดนะครับว่า ทุกคนเนี่ยต้องทำออนไลน์กันแล้วนะครับ แล้ว มาถึงวันนี้นะครับณปัจจุบันนี้ มีเรื่องของ โรคไวรัสโควิด-19 เข้ามาอีกนะครับ ยิ่งมีผล ยังไงไม่รู้ครับ ก็คือ มีผลคือ มันจะเร่งความเร็วเร่งสปีดเข้าไปอีกนะครับ ว่าให้ทุกคนต้องทำออนไลน์นะครับ ผมจะชี้ให้คุณเห็นนะครับ ก็คือ มี ตอนนี้เนี่ยก็คือ คน เอาคนไทยก่อนก็ได้นะครับ จริงๆ ตอนนี้มันระบาดไป แทบจะทั่วโลกแล้วนะครับ ยุโรปเอง ตอนแรกเริ่มจากจีนนะครับ แล้วก็มาเอเชีย มาเมืองไทย แล้วก็ ไปยุโรปไปอเมริกา ก็กลายเป็นว่าตอนนี้แพร่ไปหมดแล้วตะวันออกกลางก็ด้วยนะครับ ทีนี้ผลก็คือ ทำให้คน ไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ เอาคนไทยก่อนละกัน ผมพูดในเมืองไทยก่อนนะครับ คนไทย ตอนนี้ ก็แทบจะไม่กล้าออกจากบ้านกันแล้วนะครับ ก็คือกลัวนะครับ กลัว ที่จะติดโควิด-19 นะครับ ห้างร้านก็ไม่มีคนเดินแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็เงียบอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นแบบนี้ ยิ่งเงียบหนักเข้าไปอีกนะครับ ร้านค้าในห้างหรือไม่ในห้างที่มีคนไปรวมตัวกันเยอะๆ หรือแทบหรือประเภทร้านกาแฟก็ตามหรือร้านอาหารก็ตามนะครับ ที่ มีคนไปอยู่รวมๆกันเนี่ย ก็คนก็ยังไม่อยากไปนะครับ ผลก็คือมันจะเร่งสปีดให้เร็วขึ้นว่า คนต้องมาสั่งซื้อออนไลน์กันมากขึ้นถ้าเขาอยู่บ้านหมายความว่า เวลาเขาจะกินอะไรเขาต้องสั่งผ่านออนไลน์เห็นไหมครับ เวลาเขาจะซื้อของอะไรเขาต้องสั่งผ่านออนไลน์ นะครับเห็นไหมครับอันนี้ มันจะเร่ง speed ให้ คนเนี่ยหันมาซื้อออนไลน์กัน เร็วขึ้นแล้วก็มากยิ่งขึ้นอีกเข้าไปอีกนะครับ มันจะทำให้เห็นอะไรก็เห็นโอกาสเห็นไหมครับเห็นโอกาสว่าใคร ที่คิด ว่าสองจิตสองใจว่าจะทำออนไลน์ได้หรือยัง คุณต้องทำทันทีเดี๋ยวนี้คุณต้องทำทันทีถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คนที่ไม่ทำออนไลน์ ตายแน่เสร็จแน่เพราะคนเขาจะไม่ซื้อของ จากออฟไลน์เลย ไม่ไปเดินห้างไม่ ไปนั่งร้านอาหาร ไม่ไป แหล่งชุมชนคนเยอะๆเห็นไหมครับ ก็จะทำให้ คนเนี่ย คนซื้อเนี่ย หันไปซื้อออนไลน์กันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวออนไลน์กันอีกแล้วอ่ะพูดง่ายๆ ก่อนหน้านี้ก็คนซื้อบางกลุ่มหรือบางพวก ยังกลัว ที่จะซื้อออนไลน์กันอยู่ แต่ถ้าณวันนี้แล้วเนี่ย เขาไม่ต้องกลัวละไม่กลัวเลยไม่ลังเลที่จะซื้อออนไลน์กันแล้วนะครับเพราะว่า ซื้อออนไลน์ มันจะไม่ติดโควิด -19 ไงแต่ถ้าออกจากบ้านโอกาส เจอโควิด -19 มีสูงนะครับออกจากบ้านขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถโดยสาร เนี่ยหรือแม้แต่ขึ้นแท็กซี่เห็นไหมครับ ก็คนก็จะกลัวกันมากขึ้นอันนี้คือ คนที่ไม่ออกจากบ้านก็จะต้องมาสั่งซื้อ ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นการเร่ง speed ที่จะทำออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่ทำออนไลน์ ต้องทำออนไลน์โดยทันทีนะครับผมย้ำเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะ ตกขบวน รถไฟขบวนนี้แน่นอน แล้วมันไม่ใช่แค่นี้นะครับ ผมว่าถึงแม้จะหมดโควิด -19 นะครับถ้าต่อไปเรื่อง โควิด -19 มียารักษามีวัคซีนฉีดป้องกันแล้วจบไป คนในเมื่อเขาได้ มาซื้อขายบนออนไลน์กันแล้ว ต่อไปเขาก็จะ ยังคงซื้อขายกันอยู่เพราะเขา เรียกว่าเป็นความเคยชินเมื่อได้ลองสัมผัสเมื่อได้ลองซื้อขายแล้วได้รับ สินค้าจริงส่งของรวดเร็วในราคาที่ไม่แพง สะดวกสบายกว่า ที่ไปซื้อในร้านค้าหรือในห้าง เขาก็ยังคงต้อง ซื้อออนไลน์ต่อไปและมีผู้ซื้อจำนวนมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีจำนวนซื้อมาก จำนวนเงิน ก็จะอยู่ออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว อีกประเด็นหนึ่งซึ่ง WHO นะครับ WHO ได้ประกาศมาว่า WHO เนี่ยก็คือองค์การอนามัยโลกนะครับ เขาได้ประกาศมาว่า ไวรัสโควิด -19 เนี่ย มันสามารถที่จะ ติดจากธนบัตรได้ ติดจากธนบัตรได้ธนบัตรที่เราเงินนะครับแบงค์เนี่ย ติดจากธนบัตรกันได้ ก็ยิ่งทำให้ ทำไมไหมครับคนก็ไม่กล้าที่จะสัมผัสเงินกันอีกเห็นไหมครับ คนไม่กล้าสัมผัสเงินก็หมายความว่า มันจะเพิ่มโอกาสให้ คนไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ธนบัตรกันมากยิ่งขึ้น มันก็ เป็นการส่งเสริมให้ คน ส่วนใหญ่ต้องไปใช้บริการโอนผ่านออนไลน์ นะครับโอนผ่านออนไลน์ก็คือไม่ต้องจับเงินละ โอนผ่านออนไลน์หรือใช้แอป จ่ายเงินหรือใช้ QR code iBanking โอนผ่านโทรศัพท์ทุกรูปแบบ ก็คือ มันก็เอื้ออำนวยออนไลน์ อีกเช่นกันเห็นไหมครับมันจะเอื้อออนไลน์อีกเช่นกันเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะซื้อสินค้า หรือขายสินค้า ก็ใช้ ไม่ต้องสัมผัสเงินกันแล้วนะครับเมื่อคุณซื้อสินค้าเสร็จคุณก็โอนเงิน นะครับผ่านออนไลน์ผ่านแอป ผ่าน iBanking เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่ามันเร่ง speed เข้าไปอีกนะครับว่าให้ ออนไลน์ มาเป็นปัจจัยสำคัญเป็นสิ่งจำเป็น ที่ คนต้องทำคนต้องซื้อคนต้องขายผ่านออนไลน์ถึงจะ อยู่รอด นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะบอกว่า เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมุ่งสู่ออนไลน์กันเรียบร้อยแล้วนะครับมุ่งสู่ออนไลน์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ย ใครที่ยังไม่ทำออนไลน์นะครับต้องทำออนไลน์โดยด่วนนะครับโดยด่วนเลยนะครับ แล้วคนที่ยังไม่รู้ว่าจะทำออนไลน์อะไร นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า คุณมีวิธีทำออนไลน์ที่ง่ายที่สุด เร็วที่สุด แล้วก็ทำเงินได้ รวดเร็วนะครับ คุณสามารถทำเงินได้อย่างทันที นะครับ การเรียนรู้ก็ไม่เนิ่นนานการ ลงมือทำก็ไม่ได้ยาก การใช้เงินทุน ก็ ใช้บ้างเล็กน้อยหรือแทบจะไม่ต้องใช้เงินทุนนะครับ ก็คือ ถ้าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะซื้อขาย เขาจะซื้อหรือขายคนไทยเนี่ยจะนึกถึงอะไรก่อน นะครับเขาก็ต้องนึกถึงว่า ไปซื้อขายในแพลตฟอร์ม ที่เป็น น่าเชื่อถือ แล้วก็ คนไทยนิยมนะครับก็คือ ผมเคยบอกไปแล้วว่าเมืองไทยเนี่ย มี อยู่ไม่กี่แพลตฟอร์มนะครับที่คนไทย เวลาจะซื้อของก็ไปซื้อในแพลตฟอร์มนี้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Shopee นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Lazada นะครับ สองแพลตฟอร์มเนี้ย คนไทยจะนึกถึงมากที่สุดเวลาจะซื้อของออนไลน์นะครับ เพราะว่ามีสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าถ้าใครที่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเกี่ยวออนไลน์หรือจะเริ่มยังไงอย่างดี กำลังศึกษาอยู่นะครับ ตัดสินใจไปเลยนะครับคุณเริ่มจากตรงนี้คุณมาขาย ของบนแพลตฟอร์ม Shopee ผมแนะนำ Shopee ก่อนเพราะว่า มันเริ่มได้ง่ายนะครับรวดเร็ว คุณสามารถ ทำอาชีพหรือทำธุรกิจออนไลน์บน Shopee ได้ทันทีแบบง่ายๆไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ Shopee เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ผู้ขายเนี่ย สามารถที่จะ ขายสินค้าบนแพลตฟอร์มนี้ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ ขึ้นขายง่าย ลงสินค้าได้ง่าย นะครับ ระบบการจ่ายเงินรวดเร็วนะครับซึ่งผมชอบที่สุดก็คือระบบการจ่ายเงินให้ผู้ซื้อ ให้คนขายได้รับเงินเร็วนะครับเมื่อของถึงผู้ซื้อเรียบร้อยแล้ว และผู้ซื้อยืนยัน คุณจะได้รับเงินอย่างรวดเร็วนะครับ แล้ว ข้อดีก็คือ คุณสามารถขายสินค้ามือสองได้ นะครับคุณขายสินค้ามือหนึ่งได้ คุณสามารถขายสินค้าที่เป็น Pre-order หรือ dropship ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดีนะครับ วิธีการก็คือผมจะบอกวิธีการก็คือ ถ้าคุณยังไม่มีอะไรเลยนะครับคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์คุณยังไม่มีโน้ตบุ๊กแต่คุณมีมือถือ1เครื่อง มือถือ1เครื่องคุณสามารถที่จะขายบน Shopee ได้แล้วนะครับ เพราะว่า Shopee เขาต้องการแค่ เบอร์มือถือ เบอร์มือถือเท่านั้นในการที่จะสมัครลงทะเบียนเป็น เปิด Account กับ Shopee ได้เลยคุณก็เป็นผู้ขายได้แล้วนะครับ แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ว่าขายอะไรนะครับ เริ่มแรกเลยคุณเอาของในบ้านคุณก่อนนะครับของที่เหลือใช้ที่คุณ ใช้แล้ว ใช้ครั้งสองครั้งแล้วคุณไม่ใช้อีกแต่อยู่ในสภาพดีก็คือเป็นของมือสอง คุณสามารถที่จะเอามาขึ้นขายได้ก่อนเลยนะครับเผลอๆคุณก็ทำเงินได้แล้ว จากสินค้ามือสองในบ้านคุณเช่นเสื้อผ้ารองเท้า กางเกง ถ้าอยู่ในสภาพดีคุณสามารถมาขายมือสองได้นะครับ โต๊ะเก้าอี้อะไรพวกเนี้ย โคมไฟนาฬิกา หรือแม้จะมือถือที่มือสอง กล้องมือสองพวกเนี้ยคุณเอาของใกล้ตัวมาขายได้ก่อนเลยนะครับคุณก็ทำเงินได้คุณก็เริ่ม ทำออนไลน์ได้นะครับ แล้ว คุณจะรู้ว่า เมื่อคุณเริ่มนับหนึ่งแล้วต่อไปมันจะนับ2นับ3นับ4คุณจะมีอาชีพบนออนไลน์อย่างมั่นคงแล้วคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเอง คุณเป็นเถ้าแก่เอง บนโลกออนไลน์ นะครับ ก็จะติดปัญหาอยู่ว่า บางคนบอกว่าเอ๊ะไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่เคยทำมาก่อนเลย Shopee ก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นนะครับผมมีคอร์สออนไลน์สอนสำหรับ มือใหม่เลยนะครับผมสอน Shopee เบื้องต้นนะครับใครที่ ไม่รู้จะเริ่มหรือจะทำแบบไร นะครับผมมีคอร์สสอน Shopee สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เป็น Shopee เบื้องต้นเลยสอนตั้งแต่คุณเปิด Account หรือลงทะเบียนกับ Shopee แล้วก็สอนให้คุณขึ้นขายเป็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณเซตค่าเป็นทำเร็จเป็นทุกอย่างจนถึงคุณรับเงินจาก Shopee สำเร็จนะครับผมมีคอร์ส Shopee เบื้องต้นนะครับ แล้ว ถ้าใครอยากจะทำมากกว่านั้นก็คือ อยากจะขายแบบ dropship นะครับและคนที่เคยทำคอมพิวเตอร์หรือเคยขายบ้างแล้ว อยากทำ dropship ผมมีคอร์ส ขายแบบ dropship บน Shopee นะครับ dropship สินค้าในประเทศนี่แหละนะครับ มาขึ้นขายแบบ dropship บน Shopee นะครับ ขายแบบ dropship หมายความว่าคุณไม่ต้องสต็อกของไม่ต้อง ซื้อของมาตุนนะครับ แล้ว สินค้านั้นเมื่อ คุณมีออเดอร์คุณค่อยไปสั่งซื้อจากซัพพลายเออร์นะครับแล้วก็ คุณก็ให้ซัพพลายเออร์ส่งของให้ลูกค้านะครับ หรือคุณจะซื้อซัพพลายเออร์เสร็จแล้วก็ให้ซัพพลายเออร์ส่งของให้คุณแล้วคุณก็ส่งของให้ลูกค้าก็ได้นะครับผมจะสอนคุณให้คุณมีทางเลือกต่างๆให้ครบถ้วนในการทำ dropship เพื่อขึ้นขายแบบ เอา dropship เนี่ยขึ้นขายบน Shopee นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็มาลงเรียนกันได้นะครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ย คอร์ส dropship ขายบน Shopee เนี่ยเป็นคอร์สที่ ผมสอนเทคนิคต่างๆนะครับสอนวิธีการต่างๆและผมจะบอกหมดเลยนะครับว่ามีทางเลือก1 2 3ยังไงผมวิธีแก้ปัญหาอย่างไร นะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับเคยเจอปัญหาแบบไหนผมก็จะบอกหมดนะครับ แล้วเทคนิคการขายของ เพื่อให้ขายได้ นะครับเพื่อให้ขายได้ง่ายและเร็ว ผมก็จะบอกเทคนิคต่างๆว่าทำยังไงให้คุณเนี่ยขายสินค้าได้ง่ายและเร็วนะครับแล้วก็บอกเทคนิคอีกนะครับว่า คุณจะตั้งราคายังไง ให้ได้ราคาดี นะครับแล้ว ก็มีบอกด้วยนะครับแล้วก็บอกอีกว่า คุณมีเทคนิคที่จะหาสินค้ายังไงให้มันขายได้ นะครับให้มันขายได้และมีกำไร นะครับผมมีเทคนิคต่างๆบอกในคอร์สออนไลน์นี้ด้วยนะครับคอร์สออนไลน์นี้ก็คือคอร์ส dropship สินค้าไทยขายบน Shopee นะครับถ้าใครสนใจก็มาลงเรียนกันนะครับ ทีนี้ ก็ ผมก็จะบอกว่า ในเมื่อตอนนี้มันมีวิกฤตโควิด -19 นะครับ ถ้า บางคนเนี่ยรู้สึกว่า พอเจอแบบนี้ ก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้คนก็จะบ่นกันหมดบ่นกันอยู่แล้วนะครับบ่นกันมากมายนะครับว่าโอ้ยขายของไม่ได้เศรษฐกิจไม่ดีอะไรไม่ดี พอมาเจอโควิดเข้าไปอีก มันเรียกว่า โดนซ้ำเติมเข้าไปอีก นะครับโดนซ้ำเติมเข้าไปอีก มันก็ยิ่งหนักหนาสาหัสเป็นวิกฤต ซ้อนวิกฤตเข้าไปอีกนะครับ แต่ ทุกวิกฤตมีโอกาสนะครับทุกวิกฤตมีโอกาส ผมจะบอกอย่างนั้นเลยนะครับทีนี้ คุณก็ต้อง สร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับ ซึ่งผมได้บอกไปแล้ว คน ไม่ออกจากบ้าน1นะครับคนไม่จับธนบัตร2นะครับ อันเนี้ย2หลักใหญ่เนี่ย ก็ทำให้คนเขา ส่วนใหญ่ จาก ที่ไม่กล้าซื้อออนไลน์ ยิ่งไปซื้อออนไลน์กันมากขึ้น เดิมเนี่ยคนก็ ซื้อออนไลน์กันเยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาตอนนี้ คนจะแห่ซื้อออนไลน์กันมากขึ้น โดยที่ไม่กลัวหรือไม่ลังเลอีกต่อไป แล้วถ้าใครไม่ เป็น ผู้ขาย อยู่บนออนไลน์ ไม่ทำออนไลน์ ก็จะ ตกขบวนรถไฟ แล้วก็จะไม่มีที่ยืน ไม่มีที่ยืนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ผมจะบอกงั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รีบทำออนไลน์กันณบัดนี้นะครับ รีบทำออนไลน์กันณบัดนี้ ถ้าใครยังไม่ทำ ตอนนี้เป็นโอกาสดี คุณ เรียกว่าคุณต้องกระโจนลงใส่เลยนะครับทำออนไลน์ทันที แล้วคุณถึงจะ อยู่ใน เรียกว่าอยู่ในกระแส เงินไหลอยู่บนออนไลน์ ถ้าคุณอยู่ในกระแสเงินก็จะ เข้ามาหาคุณได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ คุณก็ทำเงินได้ แต่ถ้าคุณไม่ขึ้นบนออนไลน์ คุณมี ร้านค้าอยู่ข้างนอก คนเขาไม่ไปทางนั้นแล้วนะครับ ไม่ไปทางนั้นแล้ว คนไม่เอาเงินไปจ่ายคุณ ไม่ถือเงินไปให้คุณ ไม่ถือแบงค์มาให้คุณ แล้วก็ไม่ออกจากบ้านไปหาคุณแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น คุณต้องอยู่ออนไลน์เท่านั้นนะครับ ผมฟันธงเลยนะครับ ถ้าใคร นะครับ ใครยังไม่อยู่ออนไลน์ให้ลงมือทำนะครับ ถ้าใครไม่รู้จะทำ แบบไหนยังไง ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่า ให้คุณทำแบบที่ผมบอกแนะนำนะครับ ถ้าใครเข้ามาทีหลังนะครับ ใครเข้ามาทีหลัง ฟังไม่ทันนะครับ ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ในต้นคลิป นะครับ ผมก็ได้พูดเป็นขั้นเป็นตอนแล้วในการที่จะ คุณต้องทำแบบไหนนะครับ บอกแม้กระทั่งว่า วิธีการที่คุณทำออนไลน์แบบง่ายที่สุดนะครับ คุณเริ่มง่ายที่สุดเลย คุณก็ทำได้นะครับ โอเค สำหรับไลฟ์วันนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ